คำว่ารอก่อนเป็นคำสุภาพที่หยาบที่สุด
ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ผมไม่อาจเห็นด้วย
เราไม่เห็นชอบ
ผมไม่อภัยให้นายกครับ
ไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำประเทศ
ก็ต้องเข้าใจระบบการบริหาร
การเมืองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา พรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากที่สุด จะได้รับเลือกให้เข้ามาเป็นรัฐบาล เพื่อทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นเมื่อมีพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล ย่อมมีฝ่ายค้านไว้ตรวจสอบการทำงานอยู่เสมอ โดยหนึ่งบทบาทสำคัญที่ถือเป็นหัวเรือนำทัพตรวจสอบรัฐบาล คือตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน ที่นอกจากจะมีหน้าที่สำคัญในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแล้ว ยังมีหน้าที่แจ้งไปยังประธานรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี เพื่อขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมรัฐสภาได้ ในกรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัย หรือเศรษฐกิจของประเทศ ที่เห็นสมควรว่าจะต้องปรึกษาหารือร่วมกันระหว่างรัฐสภาและคณะรัฐมนตรี ซึ่งที่มาของตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 106 บัญญัติไว้ว่า ภายหลังที่คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้ว พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และสมาชิกไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร โดยบทบาทสำคัญของผู้นำฝ่ายค้านที่อยู่คู่กับการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของระบบรัฐสภา มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 โดยคนแรกที่ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไทย คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่เข้าดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2518 จนถึงวันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2519 เนื่องจากยุบสภา ต่อมาในวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2526 พลตรีประมาณอดิเรกสารได้เริ่มดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2529 เนื่องจากยุบสภา ถัดมา 6 ปี พลเอกชวลิตยงใจยุทธได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2535 จนถึงวันที่ 16 มิถุนายนในปีเดียวกัน เนื่องจากเกิดเหตุยุบสภา ผู้นำฝ่ายค้านคนต่อมาที่ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2535 คือพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสาร ซึ่งดำรงตำแหน่งถึงวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 เนื่องจากลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคทำให้บทบาทของผู้นำฝ่ายค้านสิ้นสุดลงไปด้วย ทว่าในปีเดียวกันของวันที่ 27 พฤษภาคม ได้นายบรรหารศิลปอาชามาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแทนจนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2538 เนื่องจากยุบสภา ในปีเดียวกันนายชวนหลีกภัยได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในวันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ.
2538 จนถึงวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2539 เนื่องจากยุบสภา ขณะที่ในวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2539 นายชวนหลีกภัยได้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้งโดยดำรงตำแหน่งไปถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 เนื่องจากเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมติของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างลงจากการที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 ทว่าในวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 พลเอกชวลิตยงใจยุทธได้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้งไปจนถึงพ.ศ. 2542 แม้จะมีการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคถึง2ครั้งแต่ยังได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและบทบาทผู้นำฝ่ายค้านต่อจวบจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านของพลเอกชวลิตได้สิ้นสุดลงเนื่องจากยุบสภาในวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2544 นายชวนหลีกภัยได้รับบทบาทดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปจนถึงวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2546 เนื่องจากลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเป็นเหตุให้พ้นจากการดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรไปด้วย แต่ทั้งนี้ได้นายบัญญัติบรรทัดฐานมาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแทนในวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2546 จนครบวาระการดำรงตำแหน่งสสในวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2548 อย่างไรก็ตามในรัฐบาลสมัยต่อมาได้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2548 จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2549 เนื่องจากยุบสภา ถัดมา 2 ปีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 จนถึงวันที่ 17 ธันวาคมในปีเดียวกันเนื่องจากเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมติของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีแทนตำแหน่งที่ว่างลง ทว่าในวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2554 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้งก่อนจะมีการยุบสภาในวันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2556
จนส่งผลกระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจของประเทศ
โดยหลังจากนั้น 6 ปีนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2562 ก่อนจะมีการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคในวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2563 ทว่าในวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ยังคงได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคและทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้งก่อนจะมีการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคในวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เป็นเหตุให้พ้นจากตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กระทั่งล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรตามที่พรรคเพื่อไทยซึ่งถือเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดได้เลือกนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรคโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 106 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทำให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนับตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เป็นต้นไป สิทธิเดช ผงสิริ ทีมข่าวโทรทัศน์รัฐสภา รายงาน